ผมชื่อสมบูรณ์พิพัฒน์สาครกุลชื่อสวนก็ชื่อสวนภูเงินเมื่อก่อนนี้ขายต้นไม้ใช้ชื่อเหมือนเนรมิตพันไม้อยู่แล้วพักหลังไม่มีที่ทำกินลำบากก็เลยต้องหันมาทำเกษตรอย่างเดิมหันมาปลูกพลูเพราะว่าเป็นพืชกินใบ รายได้มันก็พอได้นะราคาช่วงราคาดีมันดี ปลูกอย่างอื่นอย่างมะนาวเก็บให้เขาไปก่อนแล้วอาทิตย์นึงถึงไปเก็บตังค์มาทีนึงปลูกพลูเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแม่ค้าเนี่ยเขาซื้อเงินสดเรา ซื้อพันธุ์เขามาเป็นพันธุ์พลูเหลืองก็เบื้องต้นพวกผมทำกันง่ายๆนะก็เอาเสาปักก็เอากิ่งเข้าปลูกเลยโอ้ยร่องหนึ่งน่าจะ300หลักนะพอเราปลูกลงไปแล้วรากมันเริ่มเดินอ่ะสัก20วันไปแล้วอ่ะเราก็เอาไอ้พวก มูลสัตว์อ่ะ พวกปุ๋ยคอกโรยโคนบ้างปุ๋ยสลับปุ๋ยเคมีบ้าง แล้วก็ยากันราเนี่ยฉีดพ่นไว้ พอ4 เดือนพลูมันเริ่มได้ครึ่งหลักเราต้องไล่เก็บนะเก็บจากข้างล่างขึ้นไปหาข้างบนเก็บใบแก่ขึ้นไปถ้าไม่เก็บมันก็ไม่แตกพอเริ่มเก็บประเดี๋ยวมันจะเยอะของมันไปเองแหละปลายฝนต้นหนาวพลูมันเป็นโรคใบมันเสียหายเยอะ สมมุติเคยเก็บ10ใบเนี่ยมันใช้ได้แค่5ใบ4ใบเองที่เหลือมันต้องทิ้งไงปลูกพลูต้องฉีดนะโรครานี่แหละได้ไม่ถึง 100% นะได้ประมาณ 50-50 ก็ประทังกันไปพอฝนหยุดโรคมันหยุดพอพลูอ่ะพออายุมันเยอะๆอย่างช่วงนี้อ่ะนะ10 กว่าปีแล้วอ่ะน้ำหนักมันจะน้อยเก็บคนหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มากถ้าราคามันไม่ดีนี่มันผสมผสานเราปลูกเอาใบบ้างมีลูกเราก็เอาไปขายมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนี่แหละครับพวกนี้มันผลพลอยได้อย่างหลักๆอ่ะมะพร้าวมัน20วันตัดครั้งหนึ่งพลูก็20วันเก็บครั้งหนึ่ง เราขยายพันธุ์ของเราเองแล้วเรายังได้ขายขยายพันธุ์ให้คนอื่นไปอีกมากมายปีหนึ่งหลายหมื่นต้นเหมือนกันมันมีกิ่งตอนและกิ่งปักชำแต่ผมขายราคาเดียวกันขาย25 บาทหลักหนึ่งผมแนะนำถ้าปลูกก็ปลูก2ต้นถ้าปลูก3ต้นมันเปลืองต้นทุนแต่มันเร็ว5 เดือนก็ได้เก็บแล้วปีนี้ยังราคายังดีอยู่นะราคายังดีอยู่ยังได้ 70-80 เนี่ย ก็ยังถือว่าดีนะดีกว่าทุกปีที่ผ่านมา ตลาดเขาต้องการสีเขียวเข้มถ้าเขียวแก่เขาก็ไม่เอาแล้วเป็นพลูใบแก่แต่ถ้าส่งไปนอกส่งไปออสเตรเลียพวกนี้เขาซื้อถึงพลูใบเขียวเลยนะ แต่เก็บครั้งหนึ่งไม่ใช่เก็บหมดทั้งสวนนะคือมันจะวนให้ชนรอบเหมือนเรามีงานทำทุกวัน ถ้ามีที่ทำเองอะดีปลูกอะไรก็ได้ให้ปลูกเหอะให้มีน้ำปลูกได้แต่ถ้าปลูกพลูมันต้องดูตลาดหน่อยนึง ถ้าใคร อยากจะได้วิชาความรู้เพิ่มเติมอะไรโทรติดต่อคุยได้ ให้คำแนะนำได้